ป้าก็จะหัวเราะตลอด
แต่ถ้าทาพวกนี้จะไอ้นี่นิดนึงนะ เพราะว่า
มันจะมันจะเปลืองนิดนึง
ซองละเท่าไหร่
ขาย พี โอ อยู่แล้วพูดได้นะคะ
อ๋อแล้วซองนึงเราใช้ได้กี่ครั้ง
ใช้ถ้าทาใต้ตาอย่างเดียวค่ะสองถึงสามครั้งค่ะ
พี่แจ็ค
แต่ถ้าทาข้างหน้าก็หนึ่งซองค่ะ
ใช่ป่ะ พี่แจ็คได้มา
สองหนึ่งซอง
แต่ว่าขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วยนะ
หนึ่งซองพอหมดได้นะ
อย่าอย่าเคลื่อนย้ายถ้าเคลื่อนย้ายมันเหมือนกับเราหลอก
ใช่ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วยนะ
ผมไม่น่าวิดีโอที่จะหายตัวเรื่องไง มีสองพันที่ทำเป็นนะทำให้อาจารย์เล็กได้นะ
ยายอายุเท่าไหร่แล้วค่ะหกสิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ต่อไปยายจะเหลืออยู่ประมาณสามสิบห้านะคะตอนนี้ ข้างหนึ่งสามสิบห้าข้างหนึ่งหกสิบสอง ถ้ากลับบ้านไปคนที่บ้านก็จะจำไม่ได้ว่าใช่จริงหรือเปล่า
น้องมามั้งน้องสาวมาเที่ยวหาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะคะ
มันจะค่อยๆเต่งขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะรู้สึกตึงๆใช่ไหมคะคุณป้า นะคะเห็นได้ตาเรียบหายไปเลย ถั่วแระยิ่งกว่านี้อีก ถั่วแระอ่ะถูกใต้ตาวันนั้นเขาไปเป็นพรีเซนเตอร์วันเปิดตัวที่เมืองทอง
หมดแล้ว อืม
เจ็ดทั้งโง่
คือเขาถูกใต้ตาเยอะมากเลย
แล้วเขาก็หาย มันจะซึมเข้าไปอยู่ใต้ผิวหนังเราเป็นน้ำใช่ไหม
มันจะเป็นเนื้อครีมค่ะมันก็จะซึมเข้าไป
ซึมเข้าไปใต้ผิวหนัง
ใช่ค่ะมันจะไปช่วยยืดเซลล์ขยาย
เล่นเล่นมาเล่น ว่าเล่นเป็นทีมแล้วนะ
มันไม่น่าเห็นผลเร็วขนาดนี้ตามหลักความเป็นจริง
เอ่อตัวนี้เป็นการคิดค้นของดรนาธานที่เขาได้รางวัลโนเบลอะค่ะตัวนี้ดรเขาคิดค้น เขาเป็นเอ่อดรที่คิดค้นเกี่ยวกับพวกความงามสเต็มเซลล์อะไรอยู่แล้วแต่ตัวนี้ไม่ได้มีส่วนผสมของสเต็มเซลล์เดี๋ยวต่อไปสินค้าจะมีนวัตกรรมใหม่อีกเห็นสินค้าบริษัททุกตัวที่จะออกต้องผ่านอย. ต้องคือได้รับรองจากบริษัทแล้วก็บริษัทต้องคิดว่าถ้าออกมาแล้วอะค่ะจะต้องผลิตให้ทันจำหน่าย
อีกอีกทางไหมอีกทางอีกการอีกทาง
เห็นไหมขึ้นมาเลยรอยย่นย่นเห็นไหมคะหายไปเลย นะคะป้าหันไปให้คุณแม่ดู นะคะหายไปเลย เทียบได้เลยสองข้างเดี๋ยวมันต้องถ่ายรูปอะค่ะ before after รูปนิ่งอะค่ะจะเห็นชัดเลย
ไอ้นี่เลยเลยกับเดี๋ยวไปถ่าย